ว่ากิจกรรมของเช้าวันนี้ฉันทำอะไรเธอ นี่ค่ะกำลังเล่นซ่อนหาจ้าเธอ หากระเป๋าจ้า ว่าจะไปทำงานจะเอากระเป๋าอะไรไปทำนะจ๊ะเธอ วันนี้กระเป๋าไหนจะไปหาตังค์จ้ะ <laughs> เริ่มโจทย์วันนี้ดิฉันก็อยากจะใส่แบบว่ากางเกงยีนนะคะคุณ เป็นยีนวันนี้ก็เริ่มจากนี่ค่ะ ยีนของโดเช่นะคะคุณค่ะกับรองเท้า Dior ค่ะคุณค่ะอ่ะวันนี้มาสายยีนแมนแมนครับแมนแมนคัชนี่เธอบอกเลยวันนี้นะคะ นี่อ่ะเธอดีมะอ่ะมาสายแมน หลังจากนั้นปั๊บก็เดินเข้าไปหาค่ะ อะไรเอ่ยปิ้วไปไหนจ๊ะเธอกล้องกล้องกล้องไม่ถ่ายตามเลยพี่ต้อม นี่มาแล้วจ้ะเธอแจ็คเก็ตจ้าเธอแบบ six button นะจ๊ะเธอจ้านี่ค่ะพี่กาชัยก็ตัดชุดนี้ให้นะคะ เสื้อตัวนี้ค่ะ เป็นเสื้อที่สวยมากค่ะ คุณค่ะอ่ะได้ละ หลังจากนั้นก็อ่ะสร้อยของ Dior ไม่ใช่ค่ะสร้อยของหลุยส์วิตตองค่ะ <laughs> เธอวันนี้ชุดนี้โอเคมาเธอนี่ค่ะโดเช่แล้วก็พี่กาชัยอ่ะไม่พอใจค่ะ คุณเอากางเกงยีนที่บ้านมาลื้อเลยค่ะ ว่าที่บ้านลื้อกางเกงมามีอะไรบ้างกางเกงยีนอ้าว Comme des Garçons มาไหมดีไหมเธออ่ะก็ใช้ได้นะเธอ Comme des Garçons อ่ะหรือตัวนี้จ้าตัวนี้ก็ paint เองจ้ะเธอจ๋าหรือไม่เอาอ่ะยังไม่ถูกใจอ่ะตัวนี้ดีกว่าจ้าเธอตัวนี้นะคะอ่ะให้หมดแรงค่ะ เธออ่ะตัวดีค่ะอ่ะดีไหมคะเอาแมนไปอีก เธอเอาไงยะเธออ่ะไม่เอาอ่ะแต่ก็ไม่รู้แล้วล่ะค่ะ แต่ตอนนี้กำลังทำอะไรเธอ เธอดูสิฉันกำลังแบบว่าเดินงมอะไร มีจ้า มาหากระเป๋า วันนี้ฉันจะเล่นเกมกับพี่เลี้ยง ฉันว่าฉันจะทายว่ากระเป๋า ฉันจะหากระเป๋าไปทำงาน ดูซิว่าฉันจะหากระเป๋าอะไรไปทำงาน เธอตลกดีเนาะสนุกอ่ะโอ้ยเล่นกันเธอ ไม่รู้วันนี้ฉันจะได้อ่ะกระเป๋าอะไร คือฉันมาพี่เลี้ยงเอามาเรียงโดยที่ฉันไม่รู้เลยว่ากระเป๋ามันมีอะไรบ้างอะเธอ แล้วฉันก็แบบว่าต้องมาเลือกอ่ะได้แล้วจ้ะเธอหนึ่งใบ เอ๊ะ so bag จ้า เธอ Hermès so bag จ้า เธอดูสิวันนี้เธอได้ชุดแล้วเธอวันนี้แต่งตัวเรียบๆนะคะ ก็แบบว่าเก๋ๆเรียบๆจ้าเธอจ๋านะคะ กับกระเป๋าแล้วก็นี่ค่ะ เธอคะวันนี้แต่งตัวแบบไปทำงานแบบลุคสบายๆบ้า